ตอนนี้จะเป็นการ test แรงดันปั้มติ๊กนะครับ ติดตั้งเกจอะไรเข้าไป เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเปิดสวิตช์กุญแจกัน ก็ขึ้นไป3นะครับ แล้วค่อยๆลง ตรงนี้ผมให้เป็นการดูแค่ 50% นะครับ การดูอีก 50% ที่ผมพูดถึงคือการติดเครื่องนะครับ ติดเครื่องเนี่ย จะต้องค่อนข้างนิ่งอยู่ที่ 2.8 2.9 อยู่ประมาณนี้นะครับ และเวลาเราเร่งเบิ้ลรอบตัด มันก็จะยังนิ่งอยู่หรือตกมาได้นิดหน่อยนะครับ แต่จะไม่ถึงกับ ขึ้นลงขึ้นลงแบบชัดเจน หรือเวลาติดเครื่องแล้วในบางครั้งอาจจะเหลืออยู่แค่2หรือ 2.5 ก็ได้ เดี๋ยวมาติดเครื่องกันว่าคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ นี่อาการที่ลูกค้าบอกนะครับ คือถ้าเพิ่งมาจอดเนี่ย จะติดยากนะครับ แต่จอดค้างทิ้งไว้นานๆติดง่าย ติดง่ายกว่านี้ แต่ก็ไม่ได้ง่ายแบบรถปกตินะครับ รถปกติ3จิกก็ติด แต่นี้ก็ลากยาว แรงดันปั้มติ๊กแบบนี้ผมให้ผ่านนะครับ ผมให้ผ่าน เวลาเร่งรอบตัดแล้วก็ยังอยู่ใกล้เคียง3เหมือนเดิมนะครับ